สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่บ้านออนไลน์ by ฟ้าลดานะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะฟ้ามียาสีฟันมานำเสนอค่ะทุกคนยาสีฟันตัวนี้คือนี่เลยค่ะยาสีฟันบายโพคานะคะยาสีฟันบายโพคาเนี่ย คือเป็นอะไรที่น่ารักมากๆค่ะทุกคนตอนที่แรกที่ฟ้ายังไม่ได้ใช้นะ ก็เห็นแล้วแหละเห็นกล่องเขาแหละเราก็ว่ายาสีฟันนี่มันแบบแปลกๆมันน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นกล่องแบบนี้ใช่ไหมคะมันเหมือนกล่องอะไรอ่ะมันเหมือนกล่อง ยาหม่องเลยค่ะทุกคนและแล้วพอแกะออกมานะคะทุกคน มันก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะนี่เลยเป็นตลับแบบนี้เลยเปิดออกมานะคะในกล่องนึงเนี่ยนะคะในกล่องนึงแบบเนี้ย ก็จะมียาสีฟันตลับแบบนี้แล้วก็ไม้พายอีกหนึ่งอันจ้าไม้พายเอาไว้ทำอะไรไม้พายก็เอาไว้ตักยาสีฟันค่ะแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวฟ้าทำให้ดูนะ นี่ใช่ไหมนี่ยาแปรงสีฟันแปรงสีฟันตัวนี้อันใหม่นะคะเราก็ใช้ไม้พายน้อยๆน่ารักนี่แหละค่ะทุกคน ตักเลยจ้าตักไม่ต้องเยอะนะคะนี่ก็นี่ประมาณนี้เลยแล้วก็แต้มไปเลยค่ะแต้มไปเลยแบบนี้แล้วเราก็เอาไปแปรงได้เลยค่ะเป็นอะไรที่แบบง่ายมากๆแล้วจะบอกว่านะคะ จะบอกว่า ยาสีฟันไบโพคาเนี่ยช่วยทั้งบำรุงและเหงือกและทั้งเหงือกและฟันของเราค่ะทำให้ปากขาวสะอาดฟันขาวลมหายใจสดชื่นนะคะแล้วก็ลดน้ำลายบูดด้วยนะเวลาที่แบบเวลาเรานอนอ่ะเนาะมันก็จะมีคราบมีน้ำลายมีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะจะช่วยได้ส่วนผสมเขาก็จะเป็นจำพวกเกลือสดเกลือนะคะสารส้มใบคอยการพูเมนทอนนะคะทุกคนเป็นอะไรที่แบบดีงามอ่ะคือ อยากให้ได้อยู่ใกล้ๆทุกคนจะรู้ว่ามันหอมมากๆแล้ว มันก็ทำให้ปากเราสะอาดมากๆจะบอกว่า ตลับนี้ เล็กๆแบบนี้ เท่าไหร่ กล่องนี้นะคะทุกคน100 บาท150 บาทรวมส่งนะคะ150 บาทส่งฟรีทั้งปลายทางแล้วก็โอนเงินค่ะแล้วก็โอนเงินดีที่สุดนะคะจะเร็วมากๆเลยค่ะเพื่อนๆนะคะยกเว้น3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะอาจจะ150 บาทเพราะว่าจะมีค่าพื้นที่เขตพื้นที่ความเสี่ยงค่ะนั่นแหละค่ะตามที่บอกเลยนะคะทุกคนถ้าหากว่าใครสนใจนะก็ คลิกลิงก์มาได้เลยหรือว่าตามเบอร์โทรที่ฟ้าให้ไว้ได้เลยค่ะนะคะจำเป็นมากๆเลยแบบลมหายใจเราเนาะแล้วก็ฟันเราอะไรอย่างเงี้ยเราต้องแบบรักษาให้ดีอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ดีมากๆเลยแนะนำเลยนะคะ ที่ฟ้าชอบมากเพราะว่ามันเป็นตลับทุกคนมันเป็นตลับมันเหมือนยาสีฟันสมัยโบราณอะ ยาสีฟันสมัยโบราณแต่ก่อนมันก็จะเป็นแบบเป็นผงใช่ไหมคะแล้วก็จะเป็นตลับแบบนี้แหละฟ้าจำไม่ได้ว่ามันเป็นยี่ห้ออะไรแต่ว่าตอนเนี้ยเขาก็แบบวิวัฒนาการเนาะเขาก็ทำมาเป็นเนื้อครีมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ค่ะแล้วฟ้าก็เป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะทุกคนฝากไว้ด้วยนะคะยาสีฟันบายโพคาจ้า150 บาทส่งฟรีทั้ง โอนเงินแล้วก็ปลายทางค่ะฝากไว้ด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ